สวัสดีค่ะทุกคน เจอกับปูและช่วง Unbox Review กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ เจ้าแมวมีอะไรมานะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องแล้วก็รีวิวไปพร้อมๆกันเลยค่ะ อืม อันนี้จะเป็นโลชั่น เช็ดหูให้กับน้องหมาน้องแมวนะคะ นี่ ปูซื้อมาสองขวด เดี๋ยวปูแกะให้ดูขวดหนึ่งนี่ หน้าตาก็จะเป็นประมาณแบบนี้ โลชั่นเช็ดหูให้น้องแมวอะค่ะ ถ้าเกิดว่า น้องแมวใครหูดำมากๆนะคะ ก็แนะนำเพราะว่ามันจะ เป็นเพราะว่าเพราะว่ามันจะเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไรในหู หรือว่าอาการคันหูต่างๆเนี่ย ก็ลองดูค่ะ นี่นี่หน้าตาแบบนี้ วิธีการเขาเปิดใช้ก็ง่ายมากนะคะ นี่เขาจะเป็นหัวหัวแบบนี้หัวหยอดมาให้เราแบบนี้นะคะอันนี้ก็เปิดออกแค่นี้เลย นี่แค่นี้นะคะ เราจะหยอดเข้าหูน้องแมวเลยก็ได้ หรือว่าจะใช้ผ่านสำลีก็ได้ เดี๋ยวปูจะ ใช้วิธีที่ปูใช้อยู่เป็นประจำมาสาธิตการใช้เจ้าน้ำยาล้างหูอันนี้กันค่ะ วันนี้เรามีนางแบบมาด้วยค่ะ ชื่อน้องถุงแป้ง ถุงแป้งนี่เขาเคยมีอาการคือคันนะคะ แล้วเขาก็จะเกาเกาจนช่วงเนี้ยแบบเป็นเป็นแผลเลย แล้วเราก็เลยพาไปหาหมอ หมอก็เลยบอกว่าน้องอ่ะมีอาการเป็นไรในหูนะคะ เวลาตรวจเสร็จแล้วเนี่ย หมอเขาก็เลยให้ยาแก้คันมา แล้วก็ให้โลชั่นมาสำหรับล้างหูนะคะ พร้อมทั้งหยดไอ้เจ้าตัวเห็บหมัดนะคะ เห็บหมัดนี่หยดทุกเดือนก็ดีนะคะ แล้วก็เราต้องเลือกตัวที่มันป้องกันไรในหูด้วยเนาะ จะได้ไม่มีอาการนั้นนะคะ ตั้งแต่นั้นมาเราก็เลยต้องล้างหูให้เจ้าถุงแป้งเป็นประจำเลยนะ นี่นี่วันนี้มีซื้อขวดใหม่ให้เราค่ะ นี่ นี่ มาเดี๋ยวเรามาล้างหูให้น้องกัน วิธีการล้างหูนะคะ บางคนอาจจะแบบว่าเอายาด้วยเนี่ยนะคะ หยอดเข้าไปในหูน้องเลยก็ได้นะ แต่ว่าไม่ต้องหยดเยอะนะคะ ประมาณหยดถึงสองหยดพอแล้วก็คึงคือ แต่ของวิธีที่ปูใช้ก็คือว่าปูจะใช้หยดใส่สำลีนะคะ นี่หยดปูจะใช้หยดใส่สำลีแบบนี้ ว้าว จะใช้วิธีหยดใส่สำลีนะคะ ให้สำลีชุ่มๆ แล้วเราก็ จากนั้นนะคะ เราก็เอาหูน้องมา จากนั้นเราก็เอาสำลีเนี่ยนะคะ เปิดหูน้องก่อน แล้วเราก็เอาสำลีเนี่ย ใส่เข้าไป นี้นะคะ เนื่องจากสำลีมันชุ่มใช่ไหมคะเราก็กดไว้แล้วก็คึงคึงให้น้องแบบนี้ประมาณนี้นะคะนี่คึงคึงให้น้องประมาณนี้ เนื่องจากสำลีมันชุ่มไงคะ เดี๋ยวน้ำยามันก็จะเข้าไปในหูเอง คึงคึงให้น้องนิดนึง คึงไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะเราก็เห็นไหมคะ นี่นี่คือสิ่งสกปรก เราก็มาดูหูน้องกันเดี๋ยวก่อนนะจ๊ะ เนื่องจากว่าหูน้องสกปรกมากใช่ไหมคะเราก็เอา อาจจะหยอดเพิ่มอีกนิดนึงแล้วก็เช็ดบริเวณรอบๆหูนะคะนี่เพิ่มอีกนิดนึงนะคะแล้วเราก็เช็ดบริเวณรอบๆหูอย่างนี้ก็ได้ อืม นี่เช็ด นะคะสิ่งสกปรกมันก็จะออกมา อืม ซึ่งไอ้พวกอย่างเงี้ยนะคะมันใช้น้ำเกลือไม่ได้นะเพราะว่า น้ำเกลือ ปูเคยใช้น้ำเกลือแล้วหูแฉะ เพราะว่าน้ำเกลือมันไม่ได้แห้งเร็วเหมือนพวกน้ำยาพวกนี้อะค่ะ บางคนบอกเอ้ยน้ำเกลือก็ได้ไหมปูเคยใช้แล้วหมอบอกอย่าใช้เลยเพราะว่าน้ำเกลือมันใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้แต่ว่า ไอ้คราบพวกนี้บางทีมันมันๆด้วยนะเออ ก็คือใช้น้ำยาเฉพาะของเขาดีกว่านี่ ปึ๊บ ให้ดูนี้สิ่งสกปรกออกมานี่ดูหูน้อง เห็นไหมคะ หูน้องใสขึ้นเลย อ่ะเดี๋ยวเราก็จะมาทำแบบนี้อีกข้างหนึ่งนะคะคนสวย อืม อืม อืมเหยาะใส่แบบนี้ นะคะ อืมให้ดูหูน้องหูน้องก่อน อันนี้ก่อนนะคะก่อนที่จะใช้น้ำยา ใช้น้ำยานี่เราก็ใส่เข้าไป ปึ๊บ สำลี ใส่สำลี ปึ๊บ ปิดหูเราก็ครึ่ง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  อืม เสร็จแล้วสักพักหนึ่งเราก็ ข้างนี้อืม ไหนดูสิไหนมามีดูสิคะข้างนี้เป็นไงมั่งลูก อืม